สวัสดีครับนี้เราก็มาดู SET50 อินกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ตกไปอีกหลายจุดครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ 954.60 นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมาดูพอร์ตของเราเหมือนเดิมนะครับ เข้า SCB แล้วก็เข้าธุรกรรมการเงินของฉันนะครับ แล้วก็วิธีการลงทุนนะครับ การลงทุนตรงนี้ใส่รหัสผ่านเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกกองทุนรวมนะครับ กองทุนรวม ของผมจะเป็นกองทุนรวม SET50 นะครับ วันนี้ติดลบไป 1.47 1.477 บาทนะครับ วันนี้ขาดทุนไปก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เหลือ 87.6 นะครับ จากวันก่อนที่เราซื้อไป 89.13 นะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ขึ้นลง วันนี้ผมมีตังอยู่ในบัญชี 89 นะครับ เราก็สมมติว่าเหมือน <coughs> สมมติเหมือนเราไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมจะกดไป 89 เลยนะครับ เศษด้วยนะครับ กดหมดเลย ดูว่าปีหนึ่งแล้วผลมันจะเป็นยังไงนะครับ